สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Pudding Cat Channel นะครับ กับเกม Seven Knights Re:BIRTH กันสำหรับไลฟ์ก่อนมีคนถามถึงเรื่อง เอ้ยผ่านไอหอเนี่ยชั้น100ยังไง อ่ะวันนี้ได้เลิกกว่าจะได้อัดกว่าจะได้ตัดหวังว่าทุกคนยังไม่ผ่านชั้น100กันหมดนะทุกคนอ่ะ วันนี้เราก็จะมาเป็นไกด์ผ่านชั้น 100 กันนะคะว่าตามสไตล์แคทเนี่ยเป็นยังไงอ่ะต้องบอกก่อนละกันว่าคนอื่นอาจจะมีหลายสายว่าผ่านอะไรยังไง ส่วนอันนี้ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งละกันที่แคทผ่านนะคะสำหรับชั้น100เนี่ยมันก็จะมีความยากในของมันเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันผ่านยังไงก็อันนี้ที่แคทจะบอกคือเขาก็จะบอก line up ในการผ่านด้วย แล้วก็วิเคราะห์มอนด้วยว่ามันอะไรยังไง พร้อมถึงเทคนิคในการเล่นแล้วก็เลี้ยง cooldown ด้วยนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นสำหรับคนที่แบบไม่ได้แบบเฮ้ยมันเกียร์หรือว่าแบบ ของแน่นมากเวอร์อะไรเงี้ยถ้าเกิดของแน่นมากเวอร์มันก็คงผ่านไปแต่แรกอยู่แล้วเนาะอ่ะเดี๋ยวพร้อมกันแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe แทนกำลังใจให้แคทด้วยกดด้วยฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับอ่ะแล้วก็มารับชมได้เลย Richman Shop กลับมายิ่งใหญ่กว่าเดิมที่งาน Thailand Game Show 2025 พบกับเหล่าสตรีมเมอร์ชื่อดังมากมายที่บูธพร้อมถ่ายรูปแจกลายเซ็น exclusive พร้อมกับแคทคนสวยเห็นเปล่าเห็นเปล่าแล้วก็เหล่ากองทัพ player สุดฮอตนะครับ เป็น 10 เลยนะทุกคน พร้อมทุ่มของรางวัลกว่าครึ่งล้านบาททุกคน กับกิจกรรมอัดแน่นตลอดทุกวัน กิจกรรมแจกของสุดพิเศษจาก Ragnarok Genesis เราก็มีนะ เพราะฉะนั้นห้ามพลาดเลย งานสุดยิ่งใหญ่ในวันที่ 17 ถึงวันที่ 19 ตุลานี้ ที่ศูนย์ประชุมสิริกิติ์พบกันที่บูธ Richman Shop นะคะ แล้วบอกว่าหอชั้น100เนี่ย เดี๋ยวเราจะมาส่อง line up มอนศัตรูกันก่อนนะ บอกเลยว่าค่อนข้างจะโกงทุกตัวเลยนะคะ แล้วก็ยังมีหลายสถานะอีก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวแคทจะมาเจาะลึกวิธีการผ่านชั้น100ไปพร้อมๆกันเลย โอเค จากมอนฝ่ายศัตรูนะคะ มันจะมีเดลโลนเลยสถานะใบได้ แล้วก็มี อย่างสไปที่สามารถแช่แข็งได้ แล้วก็มีตัวไอรีนที่สถานะ CC ช็อตสายฟ้าอีกสำหรับ DPS นะก็จะมีไอตัวบาริต้าอันนี้ แล้วก็มีตัวพายนะคะ คือภาพรวมของมอนฝั่งศัตรูจะเห็นเลยว่ามันมี CC ใส่เรา ตั้ง 3 สถานะเลย ซึ่งถ้าถามว่าจากการที่เราจะตายเนี่ย เราตายเพราะอะไรแน่นอน เพราะเราติด CC แล้วก็ทำอะไรไม่ได้ และ CC มันเยอะอีกแถมหลายสถานะอีกเนาะ ส่วนเจ้าตัวพายเนี่ย damage ก็แรงมากนะทุกคน และยังมีลบ buff ของเราอีกต่างหาก เพราะงั้นจาก line up ของศัตรูนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำแนวจัดการให้ผ่านให้ไวที่สุด มันก็คือเราอาจจะต้อง หลบ CC ศัตรูไปให้ได้นะคะ แต่สำหรับแผนนี้ แน่นอนมันก็ต้องมีเกียร์ที่สูงระดับหนึ่งเนาะถึงจะผ่านชั้น100ได้ อ่ะแน่นอนทุกคนน่าจะมีตัวละคร DPS ที่เจาะรูกันอยู่บ้างแล้ว อย่างน้อยก็ควรจะมีสักแทโอหรือเปล่า เจาะรูครบ 2 ตัวแรกที่คัดอยากแนะนำนะคะ ขอแนะนำเป็นตัว DPS เน้นๆ แรงๆก่อน อย่างที่เป็น สิ่งที่ทุกคนน่าจะมีกันตัวแรกแทโอเนาะและอีกตัวหนึ่งก็น้องยอนฮีที่ตอนนี้เขาก็เปิดหากันก็น่าจะมีกันแล้ว โดยแทโอเนี่ยแคทอะจะเอาไว้ยืนแถวหลังสุดเลย เพราะว่าอันนี้เป็นตัวที่ปั้นไว้แรงที่สุดแล้ว แล้วก็ที่แคทเลือกใช้ยอนอีเนี่ย อย่างน้อยคือนอกจากน้องเขา damage แรงแล้วด้วย น้องก็ยังมีสถานะ CC เป็นหลับด้วยอีกนิดนึงนะ โอเคสำหรับ DPS จริงๆ ถ้าใครไม่มีตัวยอนอี อาจจะลองหา DPS ที่แรงที่สุดที่ทีมตัวเองมีมาก่อน อาจจะเป็นแบบพวกตัวพยักกล้าหาญอะไรเงี้ยตัวนี้ก็แรงเหมือนกัน ใครปั้นตัวไหนก็ลองเอามาลงเป็น DPS 2 ตัวหลักก่อนนะสำหรับส่วนของ support ทั้ง 3 ตัวมีอะไรบ้าง อันนี้ต้องบอกไว้เลยหน้าที่หลักคือจะเอามายื้อให้เรายืนได้นานที่สุดสำหรับทีมแคทนะครับแคท recommend เป็น 3 ตัวนี้นะใช้ตัวคารอน ตัวลีน่าแล้วก็ตัวอีวานนะคะ ตัวพวกนี้ก็ไม่ได้หายากเลยอย่างคารอนอีวานนี่ก็คือแบบนั่นแหละ แค่สีม่วงอะไรเงี้ยลีน่าก็ทุกคนก็น่าจะมีกันถ้าเกิดได้เปิดกาชากันบ้างเนาะตัวพวกนี้เราเอามา heal แล้วก็โล่ทำให้ถึก ส่วนตัวแคทนะคะ ช่วงแรกเนี่ยแคทลองใช้เป็นพวก การล้าง CC หรือว่าเอาน้องโคอี้การสถานะช็อตมาใส่แล้ว แต่ว่าจริงๆมันมีปัญหาที่สุดเลยของด่านนี้ คืออย่างที่เห็นไปมันมีหลายสถานะ การที่เรากันสถานะเดียวก็คือเหมือนเปลืองไปหนึ่งช่องด้วย แล้วเนื่องจากตัวโคอี้เนี่ย ถ้าเราไม่ได้ปั้นสุดแม่งก็ยืนได้ไม่ค่อยนาน แล้วก็ไม่มีประโยชน์ในอย่างอื่นเท่าไหร่อีก จากที่ได้ลองไปหลายครั้งแล้วคือมันไม่ work เลย แล้วก็ทำให้ DPS เรามันก็เบาลงอีก แถมเราไปเจอตัวพาย skill แบบ นั่นแหละทีเดียวน้องตัวที่ปั้นไม่ได้สุดก็ปิว เพราะงั้นถ้าคิดว่าการที่เราเน้น DPS ทำให้พยายามแรงที่สุดแล้วยื้อให้ยืนมากที่สุด อันเนี้ยอาจจะ match กับอันนี้มากกว่า เนื่องจากมันมี CC เยอะนะทุกคน
ก๊อกก๊อกสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมตลอด 24 ชั่วโมง แต่ว่าไม่มีเวลาว่างในการเปิดบอทแล้วก็วันนี้แคทขอแนะนำ UG4 นะคะ UG4 เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่ช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยฟาร์มได้ง่ายและก็สะดวกนะคะ เพราะว่ามันเป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์แค่เรามีมือถือเครื่องหนึ่งก็สามารถทำให้เพื่อนๆเนี่ยฟาร์มได้ตลอด 24 ชั่วโมงแล้วผ่านโปรแกรมนี้ ถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือทิ้ง ปิดคอมปิดเน็ตนะคะ ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นะ เออ เจ๋งปะล่ะ บอกเลยว่าเหมาะกับเพื่อนๆที่ไม่สะดวกเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวแบตเสื่อม หรือไม่อยากเปลืองเน็ตไม่อยากเปลืองค่าไฟในการเปิดคอมทิ้งไว้ นี่เลยตอบโจทย์สุดๆ บอกเลยค่ะว่าราคาเริ่มต้นแค่วันละ 10 บาทค่ะทุกคน ตัวแพ็กเกจแนะนำเนี่ยที่คัดอยากแนะนำอยากให้ลองเป็น MVP นะคะ คือราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น 1 เท่า แต่ว่าสเปคมันสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบๆ3 เท่าเลยค่ะทุกคน คุ้มมากจริง ตัว MVP เนี่ยมันแพงกว่านิดหน่อย แต่ว่าใช้ได้ดีแล้วก็ยาวนานสบายเลยค่ะทุกคนสำหรับใครที่สนใจ UG4 นะคะ สามารถโหลดได้เลยในลิงก์ใน description นะคะแคทมีโค้ดส่วนลดด้วย โหลดผ่านลิงก์มีทดลองฟรีด้วยนะคะ เข้าไปลองกันได้เลย
มาครับ เดี๋ยวเราจะพามาดูกันกับเทคนิคการเรียง cooldown หรือการออกเรียง skill แล้วกันว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรยังไงผ่าน ใช่ว่าตัวเหมือนกันเราจะผ่านทุกคน เดี๋ยวเรามาเริ่มไปพร้อมกันเลยเราเริ่มเกมมานะคะ ตอนนี้เราขอออก skill 1แทโอไปก่อนนะคะ เนื่องจากที่ไม่ได้ buff ก่อน เพราะว่าเฮ้ยไอ้ล็อตแรกเนี่ยมอนมันอ่อนมาก เราจะเน้นเก็บมันไปก่อนในบางส่วนนะ แล้วเราค่อยมา buff ลีน่านะคะ ตรงนี้ แล้วหลังจาก buff ลีน่าเราค่อยมาใช้ skill ของอีวานก่อนนะคะ เราจะมา stun มันบางตัว ซึ่งอันนี้จริงๆมันก็ random นะ หลักๆคือแคทอะจะไม่ได้ใช้ skill 2ของแทโออย่างที่เห็นนะ แคทจะเก็บไว้ burst ในล็อตที่2นะคะ หลังจากเก็บอันนี้ไปได้ เดี๋ยวเราก็ค่อยๆเคลียร์ไป ซึ่งอย่างที่เห็นนะทุกคนมันจะติดใบติดอะไร ตามที่บอกไปว่า CC มันเยอะนะ แต่ตรงนี้คือมันไม่ได้ตีแรงเนี่ย เราก็เลี้ยงไปก่อน พอมาล็อต2นะครับ เดี๋ยวเราจะเปิด skill แทโอไปเลย เป็น damage หลัก เปียว และทางนี้คือแคทก็ใช้พวก skill โล่อีวานต่ออะไรเงี้ย คือเราก็จะทำให้ตัวเราถึก แน่นอนตรงนี้เราก็จะ buff สลับ buff ไปแล้วพอ skill damage แทโอมาอีกใช่ป่ะ อย่างที่บอกว่าเราเลี้ยง cooldown skill 2แล้วก็1ไว้ใช่ป่ะ แล้วก็มาใช้ในล็อต2จะได้เก็บได้ไวขึ้น เนื่องจากตัว DPS หลักของแคทที่แรงสุดมันเป็นแทโอไง ตรงนี้นะ เราก็จะพยายามถ่วงเวลาอย่าเพิ่งเก็บมันทั้งหมดก่อนด้วย เพื่อรอ cooldown ของ skill DPS หลักของเราอย่างแทโอเนี่ยกลับมาด้วย แล้วค่อยเข้า wave ที่3นะ ตรงนี้เป็นอะไรที่สำคัญมากนะทุกคน เพราะว่า wave สุดท้ายมันโหดนะคะ เป็น wave บอสต้องพยายามทำให้ไอแบบ skill ที่เป็นแบบ DPS ทั้งหมดเนี่ยกลับมาก่อน โดยเฉพาะอย่างแรงสุดอย่างแทโออะตรงนี้ก็ดูเรา skill กันไปซะหน่อย พยายามถ่วงเวลา cooldown skill ไปก่อนละกันนะตรงนี้ โอเคเราเปิด wave 3มา เราก็จะได้ใช้ skill ของแทโอเลย skill ที่2ก่อนแล้วเราจะมาต่อ skill 1กันเป็นการตามแผนที่เราได้วางไว้เหมือนเมื่อกี้นะคะ แต่ว่า เปิดมาเลือดแคทอะอาจจะแบบจากการเรียงอะเลือดไม่ค่อยพร้อมแล้วตัวก็ตุยไปแล้วในรอบนี้ แต่แคทบอกเลยว่าก็ยังผ่านนะเว้ยทุกคนรอบนี้ รอบที่อัด เพราะว่าช่วงแรกเนี่ยแคทยังไม่ได้สนใจ heal แล้วก็ยัด damage ไป4 skill เลยจากแทโอเดี๋ยวเราตอนนี้เราติดใบนะทุกคน ติดใบ เราก็เลยมีแค่เพียงแทโอยัด skill อยู่ ซึ่งตรงนี้นะครับ เน้นเก็บมัน ตอนนี้เรามาลุ้นกันนะคะ ตอนนี้ตัวแทโอตายไปแล้ว เราจะดูกันว่าเป็นยังไง และเราก็ผ่านนะครับ ชิวๆ หลักๆจะเห็นเลยว่าเราเน้น damage แล้วก็เลี้ยง skill ตัว DPS ให้มาลง wave สุดท้ายกันนะทุกคน จริงๆ ถ้าเล่นแบบไม่พลาดจริงๆ ก็ไม่ตายนะ ไอ้รอบก่อนหน้านี้มันก็ไม่ตาย แต่ว่าโทษทีพอดีอัดแล้วมันตุยเผื่อใครถามสำหรับพวก stat กับของตัวที่ผ่านของแคทก็มีประมาณนี้นะคะ เปิดเป็นตัวที่ผ่านอะอย่างแทโอก่อนเลยนะ คือมันก็อาจจะต้องปั้น damage ประมาณนึงมีใส่เซตคีอะไรอย่างงี้ด้วย มี cri damage เนาะ ตัวอีกตัว DPS หนึ่งที่แคทใช้ยอนอีก็เหมือนกันนะคะ ก็คือต้องปั้นมาประมาณนึงเน้น cri เน้น cri damage ด้วย ก็คือประมาณเท่านี้ก็ผ่านแล้วสำหรับใครที่มีเยอะกว่านี้ก็คิดว่าน่าจะผ่านเลยเนาะแต่ต้องไปดูตัว sup ที่เหลือด้วยว่ายืนไหวไหมอะอย่างที่บอกไปนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นยอนอีแต่เป็น DPS ที่เราปั้นไว้สุดที่เรามีก็ได้นั้นส่วนตัว support ทั้ง3นะคะ แน่นอนของที่ใช้เดี๋ยวเราจะมาเน้นแต่พวกแบบ เซตบล็อก อะเซตบล็อกเห็นไหมเน้นเลือด เน้นบอสเอ้ยเน้นบล็อก เน้นป้องกัน เน้นให้ยืนให้นานที่สุด ส่วนตัวสัตว์เลี้ยงค่ะใช้น้องลูนะ ตัวนี้เพิ่มพลังป้องกันไปอีกเนาะให้เรายืนได้นานขึ้นอีก ต้องสัตว์เลี้ยงเนี่ย จริง ๆ ก่อนหน้านี้ค่ะก็ใช้น้องอีลินนะคะ แต่ว่าจากการที่ได้ทดลองไปแล้ว โดนตัวพายเสียบก็คือมันปลิวไปหมดเลยอะเพราะฉะนั้นเราก็เลยมาเน้นเพิ่มให้มันถึกมากขึ้นอีก โดยสลับมาเป็นน้องลูเนาะของก็ประมาณนี้เลยทุกคน